มหาบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 72 พรรษาและพิธีฉลองตราตั้งพระอุปัชฌาย์และตราตั้งเจ้าคณะตำบลคลองเขินพระครูภาวนารัตนวิสุทธิ์ชวลิตอัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดปากลัดตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันที่ 6 และ 7 กรกฎาคม 2567 นี้กำหนดการ วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:30 น.ปรงผมนาคเวลา 17:30 น.เจริญพระพุทธมนต์ฉลองไตรเวลา 18 น.เทศนาสอนนาคและกลางคืนชมภาพยนตร์สมโภช วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาพิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเวลา 10:30 น.ฉลองพระบวชใหม่เวลา 16 นาฬิกาขบวนแห่ตราตั้งพระอุปัชฌาย์และตราตั้งเจ้าคณะตำบลคลองเขิน เวลา 17:30 น.พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาฉลองตราตั้งพระอุปัชฌาย์และตราตั้งเจ้าคณะตำบลคลองเขินเวลา 18:30 น.สวดทักษิณานุปทานถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดปากลัดเสร็จพิธีขอเชิญทุกท่านร่วมมุทิตาสักการะโดยพร้อมเพรียงกันกลางคืนชมมหรสพสมโภชภาพยนตร์ และสนุกสนานกับวาไรตี้คอนเสิร์ตวงฉลามขาว
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่าผัวเมียใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมีย
พระครูภาวนารัตนวิสุทธิ์เจ้าคณะตำบลคลองเขินเจ้าอาวาสวัดปากลัดประธานจัดงานคณะกรรมการศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนพร้อมใจกันจัดงานนี้